วันนี้ SK พาทุกคนมาดูซุ้มสไตล์นอร์ดิกแบบนี้เลยนะคะ เป็นซุ้มทรงจั่วสีเขียวมิ้นท์มินิมอลแบบนี้เลยค่ะทุกคน หน้ากว้าง สอง เมตร ลึกลงไป สอง เมตร สวยสะดุดตาสะดุดใจมากๆเลยค่ะ นี่คือเปิดตอนมืดนะคะ ทุกคนยังสวยขนาดนี้ถ้าเปิดตอนกลางวันไม่ต้องพูดถึงค่ะเรียกลูกค้าสุดๆ ตัวนี้นะคะมีกระจกสองด้านด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างแบบนี้นะคะ ตัวกระจกเป็นกระจกบานเลื่อนอย่างดีเลยนะคะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะ สามารถเอาไว้รับส่งออเดอร์ได้เลย เรามีบาร์ไม้พ่นเคลือบอย่างดีเลยค่ะ ด้านในตัวนี้ไม่มีซิงค์น้ำนะคะ แต่ว่ามีบาร์ไม้แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนใหญ่ๆ จุกๆ วางของได้เยอะๆ ระบบไฟเดินท่อดวงไฟฝังฝ้าตีฝ้ากุผนังลูกค้าสามารถติดแอร์ได้เลยค่ะ ตัวนี้พิเศษด้านบนนะคะทำเป็นบาร์แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากได้นะคะ ให้รีบติดต่อมาเลยนะคะ ที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนคิดอะไรไม่ออกขอให้บอก SK ค่ะ เดี๋ยว SK จัดให้